สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ฝนแล้วก็ช่อง Rainyday Station นะคะ อยากจะมาขอขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับ หมื่น Subscribe ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะช่อง Rainy Day ของฝนนะคะ ก็มีผู้ติดตามอยู่ที่ หมื่น คนแล้วนะคะ ขอบคุณมากจริงๆนะคะสำหรับใครนะคะที่คอยติดตามคอยให้กำลังใจนะคะ ในช่องของฝนมาโดยตลอดตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงวันนี้ ฝนขอขอบคุณด้วยใจจริงนะคะ ช่องของฝนนะคะก็ทำเกี่ยวกับวีซ่า ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรียนทำงานนะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารในการมาอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ ให้เพื่อนๆทุกคนทราบกันนะคะ หลายๆคนนะคะก็คอยติดตามข่าวสารในช่องของฝนนะคะ ฝนก็สัญญานะว่าจะนำข้อมูลข่าวสารทุกอย่างนะคะ มาอัปเดตให้เพื่อนๆทุกคนทราบกันได้มากที่สุดนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะ รู้ในเรื่องของอะไร อยากจะให้ฝนทำในหัวข้ออะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้นะคะแนะนำกันมาได้นะคะสำหรับหลายๆคอมเมนต์นะคะที่ติชมแนะนำนะคะในเรื่องของการทำวิดีโอของฝนนะฝนก็ได้อ่านแล้วก็เอามาปรับปรุงนะคะ แล้วก็สัญญาว่าจะทำวิดีโอให้มันดีขึ้นนะคะ ข้อมูลข่าวสารที่ออสเตรเลียจะทำให้มันครอบคลุมมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ฝนก็ขอบคุณจริงๆนะคะ ส่วน ช่องทางการติดต่อนะ มีหลายๆคนถามกันมาเยอะมากนะคะทุกคน ในส่วนของ Facebook ส่วนตัวของฝนเนี่ย ฝนไม่ไม่ค่อยสะดวกนะที่จะให้ ติดต่อทางนั้น เพราะว่าฝนมีข้อความหรืออะไรเข้ามาเยอะมาก แล้วบางทีเนี่ยฝนไม่ได้ดูนะคะ ฝนเนี่ยกำลังทำเพจนะคะ เกี่ยวกับ ช่องของ Rainyday Station นะคะ เป็นอีกเพจหนึ่งนะคะของ Facebook ซึ่งเพจตรงนั้นเนี่ยเราก็จะเปิดให้ทุกคนได้สามารถเข้ามาสอบถามข้อมูลต่างๆ พูดคุยกันอย่างใกล้ชิดตัวต่อตัวกับฝน มีคำถามอะไรฝนก็จะไปตอบให้ที่นั่น แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเพจก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะ ทุกคนรอแป๊บหนึ่งนะคะ ถ้าเสร็จเมื่อไหร่แล้วก็ฝนจะมาแจ้งให้ทุกคนทราบอย่างแน่นอนนะคะ ในส่วนของ Facebook ส่วนตัวที่ใครส่งข้อความมาแล้วฝนไม่ได้ตอบฝนต้องขอโทษจริงๆนะ เพราะว่าในส่วนของ Messenger ที่ Facebook บางทีเนี่ยมันก็ไม่ได้แสดงเขาเรียกอะไร มันไม่ได้มี notification ขึ้นมาว่าฝนมีข้อความมาหรืออะไรอย่างนี้นะ บางทีฝนก็ไม่ได้รู้นะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าฝนไม่ได้ตอบฝนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ในเรื่องในเรื่องของการคอมเมนต์ข้อมูลต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ถ้าใครอยากรู้อะไร ฝนคิดว่าคอมเมนต์ไว้ในช่องของ YouTube ฝนดีกว่านะ ฝนจะได้เห็นแล้วก็ตอบให้ได้นะคะ เป็นส่วนมากฝนก็จะตอบให้ที่นี่นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ฝนก็ต้องไปแล้วนะคะ ทุกคน อยากจะมาแค่ขอบคุณทุกคนจริงๆ ฝนรู้สึกแบบดีใจมากนะ ตั้งแต่ทำ YouTube มาเนี่ยจนถึงวันนี้นะคะ ประมาณหนึ่งปีกับสี่เดือนนะคะ ที่ฝนทำ YouTube มา แล้วก็ฝน ดีใจนะที่วันนี้มีคนติดตามฝน หนึ่งหมื่น คนนะคะเขาไม่ได้คิดว่าจะมีคนติดตามเยอะขนาดนี้นะ ขอบคุณจริงๆนะคะ ขอบคุณจากใจเลยค่ะ เดี๋ยวรอว่าคลิปหน้านะคะฝนจะมีข้อมูลข่าวสารอะไรมาอัปเดตอีกนะฝนรู้นะหลายๆคนรอติดตามเกี่ยวกับวีซ่าการเกษตรนะทุกคน อันนี้มันก็จะเพิ่งต้นเดือน กันยานะ ข่าวมันก็ยังไม่ออกมีอะไรมาอัปเดตมากเลยนะ มันก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะคะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเนี่ยฝนไม่พลาดที่จะมาอัปเดตให้ทุกคนแน่นอนเนาะรออดใจรอกันอีกนิดนึงนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องไปก่อนแล้ว ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ ขอให้ทุกคนแข็งแรงปลอดภัยจากโควิดนะคะ แล้วเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ